เปิดประสบการณ์ขลิบครั้งแรกของหมีและนัทจะเป็นยังไง โอ้ย บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาด
อ่า
ก็คือวันนี้นะครับเป็นรายการพิเศษนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์นะครับผู้ที่ไปทำศัลยกรรมมานะฮะ
อ่ามีประสบการณ์
คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะดูคลิปของเทพลีลาที่พวกเราไปขลิบมา
ไม่ถือให้
เออเขาเป็นพิธีกร
มึงก็จะต้องมาถามกูแหละว่าทำไมกูถึงไปขลิบประสบการณ์ขลิบกูเป็นยังไง แล้วก็ใครที่ดูคลิปเทพลีลามาฮะ
ถูกต้อง
เราก็จะมาเปิดบีไฮของเรา
คือเปิดให้ดูเลยเหรอ
จีน
เออเปิดให้เดี๋ยวนั้นเปิดให้ดูเลย
ไม่ไม่ได้
ไม่ใช่คืออันเนี้ยจะเล่าว่าขั้นตอนการพักฟื้นของพวกกูสองคนเนี่ย
อ่า
เจออะไรมาบ้าง
โอเคนะฮะ
โอเคครับ
ทำไมถึงต้องไปขีบ
อ่า ให้เขาถามสิมึงไอ้เหี้ยเป็นพิธีกรเองปะล่ะ
ไม่ใช่เตือนเขาให้พูดอะไรเออเมื่อกี้ยังไม่มีช็อตนี้ไง
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ถามทีละคนเลยแล้วกันทำไมถึงตัดสินใจขลิบ
ถามใหม่ดิ
ทำไมถึงตัดสินใจขลิบครับคุณนัท
ปึ้ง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 
โอ้มีซาวแทนกูด้วย กูตัดยังไงเนี่ย
ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บอกแบบเป็นความจริงเลยคือว่าผมมีปัญหาเรื่องน้องปิกาจูซึ่งผมเพิ่งรู้
เป็นยังไงครับมันไม่ช็อตไฟฟ้าหรือไง มัน
เวลาช็อตเป็นไงเวลา
มีปัญหาไง
เวลาชอบมันก็จะใส่ๆหน่อยอะไรเนี่ย ก็คือตอนแรกอะผมไม่รู้ว่าเป็นปัญหาขนาดนั้นคือที่ผมไปกิบอะเพราะว่าอยากสะอาดแล้วมันก็จะทำให้ลดความเสี่ยงของโรคต
อ่า
อืม่
างๆด้วยเหตุผลแรกเลยนะเพราะว่าหนังหุ้มปลายผมอะเวลาเราเห็นอะไรประหลาดขิกใช่ปะเราก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมของเรามันไม่เหมือนอันนั้น
ใช่
อ่า
คือคือประหลัดขิกมันจะไม่มีหนังหุ้ม
อ่าใช่คือหัวปิกาจูผมไม่เคยออกมาและเห็นหน้าตาเหมือน
อ่า ปิกาจูฉันเลือกนาย
ได้หน้าตาเหมือนประหลัดขิกเว้ย
เออ
ซึ่งก็รู้สึกว่าไอ้เหี้ยไม่ได้รู้สึกว่ามันผิดปกติรู้สึกว่าหลายๆคนก็คงเป็นได้อะไรเงี้ย
อ่
อืม
เพิ่งไปรู้ว่ามันเป็นปกติก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะตีบได้
า ผิดปกติ ตีบคืออะไรอธิบาย
เออ
อ่ะ
นิดหนึ่ง
คำว่าตีบเนี่ยนะครับมันก็คือการที่หนังหุ้มปลายของเราเนี่ยหนังหุ้มปลายเราปิดรูฉี่ของเราพอเปิดหัวปิกาจูออกมาไม่ได้ไม่เห็นหัวน้องของเราพอแก่ตัวลงนะครับมีสิทธิ์ที่จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงจนเราฉี่ไม่ออกอันนี้ที่หมอบอกมานะครับมันก็คือมันจะอันตรายอันตรายมากหมอบอกว่าหมอบอ
นี่ถือว่าอันตรายเลยอันตรายมากเลย
หรือไม่
กว่าคนส่วนมากเป็นเยอะมาก
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามันจะอันตรายขนาดนี้แล้วมันผิดปกติอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเพิ่งรู้จากที่ไป
โทรศัพท์กู
อ่า
ขีบเลยอ่ะแล้วที่ผมจะบอกเป็นอุทยาทานนะฮะ
อุทาน
อุทาหรณ์
วิทยาทานนะฮะ
เขี่ยมั่วกันมั่วซั่วกันหมดเลยไอ้สัตว์
วิทยาทานไว้อย่างหนึ่งที่นัดถามหมอหมอบอกว่าเด็กก็จะไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าของตัวเองผิดปกติหรือหัวไม่เปิด
วิทยาทาน
อ่า
จนกว่าจะอายุสิบเอ็ด สิบสองเพราะว่าถ้ามันจะไม่เปิดมันก็ไม่เปิดเว้ย
แล้วแต่บุคคลเลย
แล้วกว่าจะเราจะรู้สิบเอ็ด สิบสอง
อืม
พิซซ่าฮัท
ไม่
ต่อต่อเลยครับ
ก็มีคนที่รู้ตอนสี่สิบกับคนที่บางทีตอนนี้อาจจะไม่รู้เลยนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าแก่ตัวแล้วมีปัญหาหมอบอกว่ามันจะค่อนข้างยากขึ้นคือตอนนี้ผมฉี่อะไรได้ปกติสมมุติอันนี้อ่านี้ อันนี้ที่เราใช่ไหมมันก็จะค่อยๆปีบปีบปีบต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 ีบจนปิด
อ่า
อืม
จนเราฉี่ไม่ได้เมื่อเราฉี่ไม่ได้มันก็จะชิดกันหนังมันชิดกัน
แล้วตอนนี้มันปิดแล้วเรายังขลิบได้ไหม
ได้ก็มีคนไปขลิบแต่ว่าอาจจะ
ยาก
บางเคสอาจจะไม่แน่ใจเหมือนกัน
เกิดความ
อ่
อ่า
เสี่ยงอะไรอย่างนี้
าใช่ครับผม
โอเคอะมาทาง
เซนิกามิ
สำหรับกูเนี่ยทำไมถึงต้องไปขลิบใช่ไหม
อืม
หลักๆของกูเลยคืออยากให้มันสะอาดขึ้นไม่อยากให้มันมีกลิ่นแล้วก็จะลดขี้เปียกด้วยถ้าสำหรับบางคนที่ไม่ค่อยล้างมันจะมีขี้เปียกขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่กูล้างนะอันนี้กูล้างนะบอกไว้ก่อนนะฮะผมผมล้างแต่
อืม
อ่าเข้าใจเข้าใจ
คืออย่างของกูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะปกติทุกอย่างสามารถลูดเซริกามิลูดเซริกามิ
เซนิกามิ
ลูดเซนิกาเมะลงได้
ปิกาจูเดี๋ยวน้องคนเขางงนะ
เออปิกาจูเออ ของแบบขึ้นลง
ก็เห็นเป็นเป็นทั้ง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 หัวปิกาจูเลย
คือเป็นเออลูดลงมาก็เป็นแบบปลาขิดเลย
อ่าโอเค
ก็คือปกติทุกอย่างเหตุผลหนึ่งที่ไปทำก็คือไปเป็นเพื่อนไอ้นัท
โอเคโอเคโอเค
นี่เป็นไง
แค่นั้น
แค่นั้นเลย
อืม มันมันบอกว่าถ้ากูไม่ไปมันก็ไม่กล้าทำแล้วก็ไม่เสี่ยงต่อคู่นอนของเราสามารถลดต่อมลูกหมากแล้วก็มะเร็งผ่านลงเรือลูกค่ะผ่านลงเรือลูกค่ะ แล้ว
คือฝั่งผู้ชายเนี่ยลดลดการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากส่วนฝั่งผู้หญิงหรือว่าเป็นแฟนของเราเนี่ยก็จะลดการเกิดมะเร็งปากมดลูก
เออ
ใช่เพราะอันนี้ก็คือหนังหุ้มปลายของเพศชายมันจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคถ้าเราตัดออกไปมันก็จะสะอาดขึ้น
ใช่ครับ
อ่ะผมขอถามเลยแล้วกัน
ฮะ
ผมขอถามหน่อยว่าตอนที่ขลิบเนี่ย เจ็บไหม
เจ็บเจ็บนะที่นี้คือไม่ได้เจ็บตอนที่ตัดหนังหุ้มปลายนะเจ็บตอนฉีดยาชาเขาจะเอายาชาเนี่ยจิ้มเข้าไปที่โคนของปิกาจู
อ่า
กี่เข็มครับ
โอ้โหที่น้ำน้ำไม่ได้อะ
ของพี่หมีอะไม่รู้แต่ของกูอะเกินห้าเกินแปด
ใช่คือเขาจะจิ้มแล้วก็ถามว่ายังเจ็บอยู่ไหมเจ็บอยู่ไหมอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้ายังรู้สึกว่าเจ็บอยู่เขาก็จะฉีดไปอีกกูก็เลยนับไม่ได้เลยว่ากี่เข็ม
อ่า อืม
แต่กูรู้สึกว่าเยอะมากกู
<laughs>
เออเยอะมาก
จำได้มันไม่ได้เจ็บทุกเข็มนะกะเข็มแรกจะเจ็บมากแต่ว่าเข็มต่อไปมันก็ค่อยเบาค่อยเบา
ใช่ใช่ ไม่ค่อยเบา
ค่อยๆเบาค่อยๆเบาไป
ใช่
อันนี้คือกูถามหมอว่าขลิบมีกี่วิธีหมอบอกว่าสองวิธีวิธีที่กูไปทำอ่ะคือวิธีที่เป็นนวัตกรรมใหม่คือ
ไปไป
อืม
การขลิบไร้เลือด
อ่า
คือมันจะเป็นเครื่องอ่ะจะครอบเข้าไปในปิกาจู
ตรงนี้นะ
อ่า
แล้วมันก็จะทำการอัตโนมัติของมันแล้วก็แค่กึ๊บเดียวหลุดเลยเป็นแม็กเย็บในตัว
ปึ๊บ อืม
คือผมกับพี่หมีขลิบใช้เวลาแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแต่ว่าการผ่าตัดอ่ะจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเลยที่หมอบอก
อืม
ของหมีเนี่ยจะเป็นขลิบแล้วเลเซอร์สองสลึงถูกไหม
เลเซอร์ก่อน
เลเซอร์ก่อน
เลเซอร์ก่อนแล้วขลิบ
อืมของนัดเออของนัดเอาวิธีไม่เหมือนกูเพราะว่านัดต้องกรีด
เป็นยังไง
หนังกรีดหนัง
เส้นสองต่อหนึ่งของพี่หมีเขาไม่มีปัญหา
อืม
ไม่ต้องทำก็ได้
แค่ตัดเพื่อไม่ให้มันตึง
ใช่
ใช่แต่คือมันแต่ของผมอ่ะการที่หัวปิกาจูน้องไม่เปิดอ่ะเพราะว่าเส้นสองต่อหนึ่งล้างอยู่
อ๋อ
อืม
อ่ามันก็เลยต้องทำไงนะ
อ๋อ
ของนัดอะเส้นสองสลึงนัดอะอยู่ใกล้รูฉี่มาก
อื
เฮ้ย
ม
มันเลยทำให้หัวไม่เปิด
ไม่เปิดใช่ไหม
อ๋
เออ
อ่า
ทีเนี้ยของนัดอะเลยต้องกรีดก่อน
อ
อ่ กรีดแล้วก็ค่อยเลเซอร์อ่ะของผมก็จะเป็นขั้นตอนหนึ่งอันก็คือกรีด
อืม
แล้วค่อยเลเซอร์และค่อยขลิบซึ่งผมก็เจ็บตอนยาชานิดหน่อยเหมือนกันแต่ตอนขลิบนี่คือแบบไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอนผ่าเส้นสองสลึงแล้วไงต่อ
อ่ะเลเซอร์เสร็จแล้วใช่ป่ะแล้วหัวน้องปิกาจูก็จะออกมาใช่ไหมซึ่งหัวน้องปิกาจูของนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนของพี่หมีเพราะหัวน้องของพี่หมีเนี่ยออกมาโดยปกติอยู่แล้ว
ใช่
แล้วเราก็รู้กันว่าผู้ชายว่าตรงนั้นอ่ะมัน sensitive มากมันเป็นจุดที่แบบสัมผัสนิดนึงแม่งรู้สึกแล้วอ่ะ
ใช่มันคือถูกปิดมาทั้งชีวิต
คือผมถูกปิดมาตลอดครับคุณกล้า
เลยไม่รู้จักความเสียว
จะ ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่คำว่าเสียวคุณมันคือแบบเลยความเสียวอีกมันคือโดนแล้วแบบไม่ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้เสียวแบบเซ็กนะครับคุณผู้ชมครับมันเสียวแบบอย่ามาโดนอ่ะเหนื่อยอ่ะแล้วพอไม่ออกมาปุ๊บหมอสัมผัสเนี่ยนะดูนะการสัมผัสของหมอนะผมจำได้เลยเนี่ยเอาเอานิ้วไปแตะอ้าอย่างนี้เลย
มี
อุ้ยโอ้ย
นี่เสียวใช่ไหม
เออโอ้อา โอ้ โอ้ เอ้ยมันไม่ขีบตั้งแต่เกิดวะ โอ้โหแม่งเสียวจนเหนื่อยอ่ะมัน sensitive เกินไปอ่ะตรงนั้น
หลังจากทำแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
อ่ะพี่หมีก่อนเพราะพี่หมีทำเสร็จก่อน
ตอนทำอ่ะหมอเขาจะให้ดูก่อนว่า
เสร็จแล้วนะ
เป็นไงกูไปดูปุ๊บหน้าตาแบบโอ้ก็
หล่อนะ
ค่อนข้างที่จะเอาการอยู่อ่ะ คือแบบว่าแล้วถามว่าตอนที่ออกมาคือมันจะเป็นผ้าคลุมใช่ไหมพอโดนอ่ะแม่งรู้สึกว่าแบบ คือมันไม่อยากให้โดนอ่ะ
คือของพี่หมีก็ยังโดนไม่ได้เหมือนกันใช่ป่ะ
โดนไม่ได้แต่กูแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะกูพยายามแบบว่าซ้อมโดยการโดยการลูดหนังลงมาแล้วก็ปล่อยมันไว้แล้วก็ใส่ใส่แบบกางเกงบอลเดินอะไรอย่างงี้ก็เสียว
อ๋อแต่ก็ทนได้
ทนได้อันนี้ค่อนข้างที่จะฝึกมาเยอะ ฝึกมาเยอะผมก็เลยผ่าน
เข้ายิมบ่อย
เออเข้า
ผมไม่สามารถ train ได้
เออเพราะเอาออกมาไม่ได้
เอาออกมาไม่ได้ผมก็จะรู้สึก sensitive กว่าแกตอนผมเสร็จเขายาชาหมด
นี่นี่นี่ที่กูบอกว่าเจ็บอะตอนนึงคือตอนทำเสร็จแล้วยาชาหมดฤทธิ์ อารมณ์แบบกูจะบรรยายไงดีว่าแบบมันปวดตรงนี้อ่ะปวดตรงเปกาจูอ่ะแล้วแบบอารมณ์แบบแสบๆร้อนๆอ่ะปวดปวดอ่ะ
เหมือนเหมือนตอนที่เราโดนบอลอัดไหม
ยิ่งกว่านั้นคือเหมือนมึงโดนแบบอะไรไฟไฟจี้แล้วมึงก็แสบด้วยอ่ะเออเหมือนแบบโดนเอาพริกมาทาอะไรอย่างเงี้ย
คือแกเขาทำเสร็จก่อนใช่ไหมแล้วเขาออกมาเว้ยโอ้ยเขาชิลเว้ยเขาแบบนี่เดินเดี๋ยวไปดูใน insert มีอยู่เขาถ่ายไว้อยู่
กูจะเต้นโชว์นะ
เออเต้นโชว์ผมเว้ยเต้นโชว์ผมว่าไอสัตว์โล่งใจแล้วอ่ากูสบายแล้วเว้ย พอกูทำเสร็จเว้ยกูทำเสร็จแม่งอยู่ท่านี้ พอผมออกมาใช่ป่ะพอกูออกมายาชากูยังไม่หมดใช่ป่ะกูก็เลยแบบ
ชิ
บหายแล้ว
ใช่มึงทำตัวสบายแน่เลยท่าน
มึงไปนอนเถอะเดี๋ยวกูจัดการ
จังหวะดึงคือแบบเห็นใจเลย
เป็นไง
มันปวดขึ้น
ปวดขึ้นเนี่ย
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหัวมันตุ๊บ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 
ปวดหัว
โซมากเลยครับ แต่ว่าในอีกไม่กี่วันเขาจะเหมือนเกิดใหม่ ใช่ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
รอ
บางระมาดจะกลับมา
ขอลาพรุ่งนี้ไว้ก่อนเลยได้ไหม ผมไม่ไหวว่ะ หมอครับยาแก้ปวด
ไอ้นัดดิแม่งกินเร็วคือแล้วของกูอ่ะคือต้องรอน้องไปซื้อขนมปังก่อนเพื่อจะลองท้องไม่งั้นกินไม่ได้แล้วกูก็ต้องรอประมาณสิบกว่านาทียี่สิบนาทีแล้วแบบ
หมอกินข้าว เฮี้ยตอนความความรู้สึกตอนนั้นกูเฮี้ยจริงนะเว้ยออกมาแล้วแม่ง
ยาอยู่ไหน
อยู่หน้าแบบ แม่งพิงเงี้ยเอา เฮี้ยไม่ไหวว่ะ
อย่าโดนตัวอะไรใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ไหวว่ะกูเฮี้ยยาอยู่ไหนเอายาไว้กูก่อนตอนละสิบนาทีมันแม่งเริ่มมาเชี่ยพี่หมีแม่งเอาเรื่องว่ะ มันโอ้โหแบบ
เออมันปวด
แต่สามสิบนาที
อืม
หาย
หาย
หายเพราะว่ากินยาไป
อ๋อระหว่างเนี่ยที่ทำงานในออฟฟิศเดินกระโปกกระเพกกันเนี่ย
กระปุกกระเพกไม่ใช่เพราะว่าเจ็บนะครับแต่เพราะว่า
ไม่ อันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาบอกว่าจริงๆอ่ะสมมติคนไปทำขลิบอ่ะมันก็สามารถที่จะเดินได้ทำงานได้เลยวันเดียวแต่ส่วนมากคนเขาจะลากันวันหนึ่งแต่
ใช่
อืม
กูกับนั้นไม่ลาเลย
อืม
สปิริต
สปิริตมาทำงานแล้วก็ไม่ได้เจ็บด้วย
ใช่มันมันที่ผมบอกสามสิบนาทีแค่นั้นเลยตอนนั้นเลยแต่แล้วแล้วหลังจากนั้นอ่ะแม่งก็แบบตึงๆแค่นั้นนะแต่ไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วแต่ที่เราเดินกระโปงกระเพกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ชินเว้ย
แต่ อืม ใช่มันไม่ชินมันมันชนหัวมันชนหัว
อ๋อ อ๋อชนกางเกง
เออ ใช่
ใช่ใช่
เงี้ย
ของผมจะหนักกว่าพี่หมีด้วยแรกๆอ่ะเห็นป่ะเพราะว่าแม่งโดนไม่ได้เลยของนัดอ่ะตอนแรกอ่ะมีความกังวลอยู่ว่าเราต้องนอนพักไหมเพราะเราที่เคยได้ยินมาเพื่อนเราที่เคยไปขลิบตอนเด็กห้าวันเจ็ดวัน
อืม เออ
เออ
บ้างกว่าจะหายอะไรเงี้ยแล้วลองถามหมอลองถามคลินิกเขาบอกว่าสบายเลยค่ะหนึ่งวันก็ทำงานได้ตามปกติอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะตึงๆหน่อยแล้วถ้าตึงๆก็กินยาแก้ปวดแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้ว
อืม หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยหมอได้มีข้อควรระวังอะไรไหมที่เราต้องปฏิบัติ
อ๋อ
ห้ามโดนน้ำเด็ดขาด
อุ๊ยใช่เขาใช้เขาใช้คำว่าเด็ดขาดใช่
ห้ามโดนน้ำ เด็ดขาดอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าแผลอาจจะติดเชื้อได้แล้วก็ห้ามควรงดเจ็ดวันนะเบียร์กับบุหรี่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวแผลจะบวมอะไรอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ออกกำลังกายที่มีเหงื่อเยอะห้าม masturbation ด้วย
อ๋อ
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนห้ามมีเพศสัมพันธ์หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน อืม
หนึ่งถึงสอง
หนึ่งถึงสองเดือน
ในเมื่อนัดถามมาอย่างนี้แล้ว
อืม
อยาก masturbation ไหมเพราะว่า
ไม่อยาก เจ็บไอ้เหี้ย
ใช่อันนี้จริงอันนี้จริง
ใครจะกล้า
แค่ไปโดนยังไม่อยากจะโดนเลยถ้าถามว่า
เออ
<coughs> หลังจากที่น้องหลังคลิปมาเปิดสู่โลกภายนอกกันเนี่ย
ครับผม
เออ
มีปัญหาเรื่องแข็งมาแข็งแข็งแล้วเป็นไงรู้สึกไง
โอ้พอเวลาตอนแข่งตัวนะ
ตอนเช้าเช้าอย่างเงี้ยอ่ะ
โอ้โห้วันแรกวันแรกกูตื่นตีหนึ่งเพราะว่าน้องชายผงาดพอผงาดหมอก็บอกว่าถ้ามันผงาดพยายามลุกเดินให้มันลงให้เร็ว
ตื่นโอ ย มันตื่นเต้น
อ่า
ที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวแผลมันจะเลือดออกแล้วก็อาจจะฉีกได้
อ่า
แล้วกูกูกูต้องรู้ตั้งแต่ตีหนึ่งกูต้องรู้ตั้งแต่ตีหนึ่งเพื่อให้มันลงลงเสร็จปุ๊บกูกลับไปนอนตีสามลุกอีกกูก็ลุกขึ้นมาเพื่อจะให้มันลง
กลัวมากครับน่า
คุณพังงานบ่อยเหมือนกันนะ
อ่า
แล้วตีห้าผงาดอีกกูก็ต้องลุกไปอีก
ไม่ต้องนอน
กูมีกูเยี่ยมแบบ
คือ อุ้ย
คือร้านเนี้ยกูก็สงสัยไงกูเลยไปถามหมอว่าทำไมผมแบบทำไมมัน คือไปขลิบมาแล้วมันจะโด่งง่ายหรืออะไรอย่างนี้เหรอครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่สนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
เออโดนตา
น้องชายเราไม่รู้ไงตอนเราหลับอ่ะเราไม่รู้ว่าน้องชายเรามันจะตอนไหนแข็งตัวตอน
แข่งตัวตอนไหน
ใช่ใช่
ไหนเราแค่รู้สึกว่าตอนเช้าตื่นมาแล้วมันเคารพธงชาติ
ใช่
อืม
แต่ระหว่างหลับอ่ะถ้ามึงหลับสนิทมึงก็ไม่รู้
เป็นปกติ
อ๋อมันก็จะขึ้นอยู่แล้ว
เออมึงก็ไม่รู้แต่ที่กูรู้เพราะว่ามันเจ็บไงมันปวด
อ่า
กูก็เลยแบบเออรู้เออใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอเพิ่งรู้อ๋อมันมันจะขึ้นเองเหรอตอน
อ่า
ใช่มันขึ้นเองอยู่แล้วเพราะว่ามึงหลับไงมึงก็เลยไม่รู้ตัว
นี้ อ่า เราเราเจ็บเฉยๆผมก็เป็นเหมือนพี่หมีแต่ผมผมจะอธิบายก่อนว่าอ่าสมมติปิกาจูเปิดแล้วใช่ไหมแผลมันจะอยู่ตรงกลางลำของปิกาจูซึ่งเวลามันขยายหรือมันหดอะตรงป้องมันคือจะเป็นตัวที่ขยายหรือหดเวลามันแข็งตรงป้องมันก็จะ
อืม
อ่า
แข็งมันก็จะขยายใช่ป่ะมันจะทำให้เราเจ็บตรงนั้นแหละ มึงไม่เข้าใจหรอก
นี่มันจะ
มันก็เหมือนแผลตึงอะ
เหมือนแม็กจะกระเด็น
จริงๆตอนเช้าๆอ่ะแบบโอ้โห ลง ลงลูกลงเงี้ยเลยผมตื่นตีสามกับตีห้า
ตอน ตอนนี้แม็กยังอยู่ไหม
แม็กยังอยู่แม็กจะหลุดเอง
ใช่มันจะค่อยๆหลุดไปประมาณ
อ๋อ
สองอาทิตย์
เออสองอาทิตย์หรือไม่ก็เป็นเดือน
ห้ามเอาแม็กออกเองเด็ดขาด
แล้วก็ถ้าแม็กไม่หลุดให้ไปหาหมอ
อันนี้ถามหน่อยนิดนึงทำความสะอาดแผลหรือว่าทำแผลกันยังไง
คือตอนเจ็ดวันอ่ะเขาให้ปิดให้สนิทเลยไม่ให้โดนน้ำไม่ให้โดนอะไรแล้วเขาบอกว่าให้รอแผลแห้งแล้วค่อยมาล้างแผลตอนล้างแผลเป็นไงนะ
อืม
ตึงๆเสียวๆ
ตอนแกะผ้าก๊อซ
จะตอนแก่ก่อนก็นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ไม่ได้ขนาดนั้นซึ่งถ้าถ้าจะอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ไม่เป็นไรล้างเองได้
นิดหน่อย ซึ่ง อ่ะ ไม่เป็นไรได้ตอนที่หมอเขาเปิดแผลพวกกูสองคนอ่ะเขาบอกว่าแบบโหดูดีเลยแบบดูดีเลยแผลสวยมาก
ดูดีเลย ดูดีเลยน้องหล่อปิกาจูหล่อหล่อ
อันนี้เป็นเรื่องปกติกูอันนี้นัดก็เห็นกูกูเห็นนัดแล้ว
อย่าง อ่ะ อ่ะมาต่อผมว่า
เอ้ยแต่คลินิกดีดีมากเลยนะที่มึงทักไปถามอะไร
หุยเจนทัลคลินิกนะครับผมบอกเลยเลยว่าเขาดูแลลูกค้าดีมากเลยถามอะไรถามอะไรตอบได้หมดเลยส่งรูปไปให้เขาดูเลยนะพี่หมีส่งมา
ดูแลเหมือนลูกอ่ะ กูไม่ส่งกูเขิน
ผมส่งเลยถ้าผมรู้สึกแปลกอะไรผมถ่าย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 ไปให้เขาดูเลยตอนนี้
อ่าอ่า
อ่า
ผมลบไปหมดแล้วไม่ต้องอยากได้หรอก
อันเซ็นไว้เหรอ
อืม
แต่น่ารักหมอก็น่ารัก
อ่า
โอ้หมอน่ารักหมอน่ารักมากหมอวัยรุ่นมากครับหมอให้คำแนะนำดีน่ารักด้วย
หมอหมอหล่อฮะ
ว่ามันมาแน่นอน
อ่าโว้ยพี่ตัน อันนี้ฮะคือคนที่พาผมไปขลิบนะฮะ
นี่ครับคือเขาพาพวกเราไป
ทุกคนได้เห็นหัวของตัวเองหมดแล้ว
อ่าพี่เติร์ดเนี่ยคือซีกับพวกเราว่า
อันนี้เพื่อนซีผมเอง
เห็นกันทุกขั้นตอน
สนิท ครับผมสนิทกันแล้วครับผมตอนนี้อ่ะ
อ่ะอย่างนี้ฝากถึงคนดูหน่อยอยากมีเมียอะไรฝากข้อดีข้อเสียอะไรยังไงไหม
ครับผม ครับผมก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นส่วนตัวของบุคคลแต่ละบุคคลนะครับก็ผมมาแนะนำให้เฉยๆว่าอ่ะถ้าใครอยากจะขลิบก็ลองสอบถามได้นะครับที่
ครับ ใช่
Gentle Clinic นะครับเขาให้คำปรึกษาได้ดีมากๆเลยนะครับ
เราไม่ได้มาแบบว่าเชิญชวนเชิญชวนให้คนไปขลิบกันคือถ้าปกติอย่างป๋ากล้าผมเนี่ยเราล้างทำความสะอาดมันดีอ่ะไม่จำเป็นต้องขลิบก็ได้แต่ถ้ามีปัญหาก็แนะนำให้ขลิบเถอะฮะเพราะว่า
ชักจูงและนุ่ง แนะนำ ครับผม คุยคุยกับหมอก่อนก็ได้ปรึกษาก่อนก็ได้
คุยกับหมอเพราะว่ามันจะได้ไม่ขนาดอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่ไงถ้ามันแบบตีบไปเลย
ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับผมไปดูความรู้เน้นๆนะฮะจัดเต็มกันเลยที่ช่องเทพลีลานะครับผม
อ่ายังไม่ คือ เอาให้จุใจกันไปทีเดียวเลย
เออมีภาพประกอบอะไรเรียบร้อย
อ่าเอาให้แบบเอาให้อิ่มโอเคนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราชาวบางระมาดกันด้วยคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันมาด้านล่างนี้นะครับผมโอเคเป็นกำลังใจกับพวกเราชาวบางระมาดให้มียอด sub มุ่งสู่
หนึ่งแสน subscriber
หนึ่งแสน subscriber
ภายในสามเดือนไม่ทันแล้ว
ขอบคุณครับ บางระมาดเย่เอเอบางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่พวกกู บางระมาดเย่เย่